วันนี้บอลพาทุกคนมาตะลุยกินงานที่เขารวบรวมสตรีทฟู้ดเจ้าเด็ดในตำนานแต่ละร้านในงานนี้บอกเลยนะครับว่าเขาเป็นตัวท็อปที่เขาคัดมาให้แล้วหลายร้านก็เป็นร้านที่บอลอยากกินมานานมากเลยนะครับก็มาเจอที่งานนี้เหมือนกันคือวันนี้บอลพาทุกคนมาที่
กัน แล้ว กัน
Silom Complex ชั้น G งานกินจุ
จี
Fest Made in Bangkok เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าในงานนี้จะมีร้านเด็ดร้านดังร้านไหนบ้างไม่รอช้าขอเราที่ร้านนี้ก่อนเลยนะครับกับร้านเหล่าเหล่าเต้าหู้เนื้อคัสตาร์ดเจ้าดังย่านบรรทัดทองอันนี้บอลสั่งมาทานคู่กับ
เดี๋ยว บ้าน อันนี้บอสั่ง
dip หม่าล่าที่รสชาติคือเข้มข้นอร่อยมากๆถึงร้านเนี้ยบอลเห็นมาหลายปีแล้วนะครับวันนี้บอลได้กินแล้วร้านนี้ชื่อว่าร้าน
มา แล้ว
Healthy Camp นะครับก็จะมีเครปให้เราเลือกหลากหลายไส้ปกติร้านเนี้ยเขาเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะครับแต่ถ้ามาที่เนี่ยที่เดียวได้กินทุกวันแน่นอนมาวันนี้บอลจัดเป็นเครปแป้งอัญชันสีฟ้านะครับส่วนไส้ด้านในก็จะเป็นหมูหม่าล่าแป้งกรอบอร่อยฉ่ำซอสส่วนไส้ด้านในใส่มาให้เราแบบจุกๆและน้องสิ่งเนี้ยใครรู้บ้างครับว่าน้องคืออะไร
ไป มัน ป้า และ เฉลย
นะครับน้องจะเป็นกานิต้าโยเกิร์ตของร้านยูชิวันนี้บอลเลือกเป็นตัว
มา
signature ของที่ร้านมาถ้วยเนี้ยก็จะมีทั้งสตรอเบอรี่อะโวคาโดน้ำผึ้งแล้วก็รวงผึ้งกินเข้าไปแล้วนะครับรสชาติเปรี้ยวหวานสดชื่นดับร้อนได้ดีสุดและไปกันต่อที่ร้านนี้นะครับกับร้านไส้ลับแอนมอเนี่ยเขาเป็นร้านคาเฟ่เจ้าดังย่านตลาดน้อยเลยนะอันนี้บอลจับเป็นปังลูกชิ้นนะครับ
ใน กิน สุด ซึ่งร้าน อันนี้
on top ด้วยสังขยาแบบ two-tone
ขนมปัง
ปังกรอบนอกนุ่มในฉ่ำเนยซอสสังขยาคือโคตรอร่อยใครที่เป็นสายแซ่บนะครับร้านเนี่ยเขาก็มากับร้านป้านีกุ้งแช่น้ำปลาเจ้าดังย่านบรรทัดทองไม่ต้องต่อคิวนานเลยนะครับบอลไปถึงแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วรสชาติคืออร่อยเหมือนเดิมแน่นอนไปต่อที่ร้านต่อไปนะครับกับร้านเคนภูมิปังร้านเนี่ยเขาจะเด็ดเรื่องตัว
และ อันนี้มัน แล้ว ไปตอน ซึ่งร้าน
toast นะครับวันนี้บอลก็เลยสั่งเป็นตัว signature ของที่ร้านมาเลยขนมปังนำไป
ตัวขนม
toast กับเนยแล้วก็น้ำตาลทรายแดงจนหน้ากรอบแบบนี้ส่วนหน้าบน
นะ
on top ด้วยไอศครีมวานิลาซอสคาราเมลแล้วก็ crumble ถ้ามาร้านเนี่ยไม่ได้กินเมนูเนี้ยก็เหมือนมาไม่ถึงกับ
แล้ว
Slurpee อะโวคาโดเนื้อเนียนนุ่มหันไปเจอพอดีนะครับกับเครื่องดื่มปั่นมือทำสดที่ร้านใสๆ
อันนี้ เมนูที่
ที่บอลจับมานะครับก็จะเป็นน้ำปี๊ขิงน้ำผึ้งซ่า on top ด้วยตัวเจลลี่บุกนะครับพอกินเข้าไปแล้วคือรสชาติอร่อยน้ำแข็งใสดีมากส่วนน้องตัวนี้จะเป็นขนมต้มไส้คาวนะครับที่บอลเกิดมาเพิ่งจะเคยกินและร้านน้ำผลไม้สกัดเย็นเขาก็มานะครับที่ร้านบูฟสมูทตี้เห็นสีแดงแบบนี้เมนูเนี้ยก็จะเป็นเมนูแตงโมสมูทตี้นะคะหรือว่าจะเป็นพวกน้ำสกัดเย็นนะครับที่ร้านเนี้ยเขาก็ขนมาเหมือนกันเฉพาะตัวเนี้ยอร่อยอร่อยกับน้ำฝรั่งสกัดเย็นและร้านเนี้ย peak มากเลยนะครับหน้าร้านเขาติดว่าของหมดแล้วแต่โชคดีนะครับบอลได้กล่องสุดท้ายมาพอดีอันเนี้ยเขาจะเป็นชูครีมจากร้านเลเลเบคนิวยอร์กด้านนอกเขาจะมีความบางที่สำคัญไส้แน่นและก็หวานน้อยต่อที่ร้านนี้นะครับก็ขนมถังแตกป้าติ๋มเจ้าดังย่านตลาดวังหลางตัวแป้งร้านนี้นะครับเขาทำสดใหม่ก็อยู่ที่หน้าร้านไส้บอลเลือกเป็นไส้โปรดนะครับกับไส้ครีมฝอยทองเม็ดขนุนตัวครีมด้านในอันนี้ที่ร้านบอกมานะครับว่าได้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่สำหรับบอลชอบความหวานมันคือต้องใส่เท่านั้นนอกจากนั้นตัวขนมปังเนยสดเจ้าดังของเชฟเตยเขาก็มาหรือว่าจะเป็นร้าน
กิน ที่ หรือ โดย แลน แล้ว อันนี้ ตัวแป้ง ไป ซึ่งตัว ส่วนไส้บน ตัวครีม ได้ นั้น หรือว่า
The Pastry and Co เขาก็มีต่อที่ร้านนี้นะครับกับร้านลำไพขนมไทยเจ้าดังย่านเซ็นทรัลเวิลด์จำได้ร้านเนี่ยเขาเคยเป็นไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะบอลจะเป็นเมนูทองม้วนสดกรอบไส้ลำไย
ไป ถ้าใครจำ นะ ขนมอี
ตัวนี้เขาจะมี2 layer นะครับก็จะเป็นความนุ่มกับความกรอบร้านเนี้ยเขาจะเป็นร้านขนมเปี๊ยะนมสดเจ้าดังนะครับที่ร้านละมุนลีและมาทุกครั้งนะครับบอลจะจัดเป็นแบบกล่องใหญ่นะครับเพราะร้านเนี้ยคุณแม่บอลชอบกินมากๆจากเมนูขนมเปี๊ยะแล้วนะครับที่ร้านเนี้ยก็มีเมนูไอศครีมด้วยหันมานิดก็มาเจอร้านเด็ดย่านบรรทัดทองนะครับที่ร้านช็อกโกแลตซึ่งร้านเนี้ยเขาจะเป็นครัวซองน้ำตกช็อกโกแลตนะครับที่เขาจะเสิร์ฟพร้อมกับตัววิปครีมแล้วก็ผลไม้สดร้านนี้นะครับก็คือจิ้มสนุกแถมรสชาติคือยังอร่อยด้วยถึงร้านข้างๆกันนะครับก็จะเป็นร้านไอศครีมสโมสรเห็นร้านเนี้ยมาสักพักแล้วนะครับวันนี้บอลได้กินแล้วก็เลยจัดเป็นเมนูไอศครีม
ส่วน และ และนอกจาก ให้ ลี เมนูที่ มา เห็น
signature ของที่ร้านมาเลย
เขาจะมี
สองแบบให้เราเลือกนะครับระหว่างแบบถ้วยแล้วก็แบบคนมางานเนี้ยวันเดียวไม่จบนะครับที่ร้านเนี้ยมีของกินให้เลือกเยอะไม่ไหวอย่างร้านเนี้ยพี่สาวแอบไปจัดมานะครับกับร้านขนมไทยแม่เดือนสักคำไหมครับบอลป้อนอาหารหวานเยอะแล้วนะครับขอไปต่อที่อาหารคาวสักนิดนึงร้านเนี้ยเขาได้ชื่อว่าร้านขนมจีนภูเก็ตบ้านอาม่าแนะนำเมนูขนมจีนน้ำยาปูนะครับรสชาติร้านเนี้ยจะออกนัวๆหอมอร่อยแล้วสั่งกินคู่กับตัวห่อหมกปลาทะเลของที่ร้านเนื้อห่อหมกเขาจะมีความนุ่มฉ่ำนะครับอย่างกินพุดดิ้งหรือใครชอบกินแบบอิซากายะนะครับร้านโชกุนอิซากายะเขาก็มาอันนี้บอลสั่งเป็นไก่ต้นหอมเสียบไม้มานะครับรสชาติจะออกเค็มหวานและขอปิดท้ายวันนี้กับร้าน
ขึ้น ลับ หนึ่ง ห้า แล้วไป นั้น อืม อันนี้ และ
Roller Toaster ของเชฟแม็กมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์บอลสั่งเป็นเมนู
อันนี้
toast ไส้สังขยาใบเตยมานะคะ toast เขาจะมีความกรอบนอกฉ่ำในส่วนไส้สังขยาใบเตยได้นะเขาใส่มาให้เราแบบทะลักจริงๆพิเศษสุดที่งานเนี่ยเขามีโปรโมชั่นในศูนย์การค้าครบ
ตัวครับ และ
500 บาท
สามารถ
รวมกันได้สูงสุดถึง 3 ใบเสร็จก็นำมาลุ้นรางวัลเป็นส่วนลดและ
แต่
voucher ของร้านค้าที่ร่วมรายการก่อนมางานเนี้ยแนะนำให้โหลดแอปเป่าตังก่อนสายกินจากส่วนลดถึง
และกัน เพราะเขาเอาใจ
50% ส่วนใครที่อยากมางานเนี้ยเขาจัดแต่วันเนี้ยถึงวันที่
เส้น
16 พฤศจิกายนเนี้ยเท่านั้น
ที่งาน
กินจุ Fest Made in Bangkok Silom Complex ชั้น G